ไปจ้า โอ้ซิ่งมาก โอ้ความแรง สุดยอดจ้ะพี่น้อง จะเอาแบบซิ่งแบบแรงได้ทุกแนว ผู้ชายก็จะซิ่งซิ่งสายแว้น สายแว้นนะพี่น้อง ความเร็ว ความแรงของอันเพิ่น ต้นเขามุ่นเบิดแล้วจ้า โดรนบิน Easy 3C นะคะ ความจุขนาด 17 ลิตรจ้ะพี่น้อง แน็กโดรนประเทศไทย แน็กโดรนการเกษตรของประเทศไทยนะคะทุกคน สนใจสอบถามได้เด้อเกษตรรุ่นใหม่บ่ต้องย่างลุยน้ำจ้ะพี่น้อง ลดต้นทุนเพิ่มพูนกำไร ลดเวลาการทำงานแล้วก็ลดต้นทุนปุ๋ยเนาะพี่น้อง เกษตรรุ่นใหม่สนใจสอบถามได้เด้อแน็กโดรนประเทศไทยจ้าทุกคน สุดยอดโดรนบินบ้านปุ๋ยความจุของเครื่องนี่คือ 17 ลิตรจากถังขาวๆนี่นะพี่น้อง ย่างได้ ตอนนี้ครูฝึกกำลังหัดฝึกนักบินนะคะทุกคน เป็นการทดลองแต่ว่าซื้อจริงแล้วก็แต่มาทดลองในพื้นที่จริงนะคะ ทดลองอยู่ในพื้นที่จริงของอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม 3 เครื่องจากเครื่องประมาณ200,000 กว่านะคะทุกคน ราคาก็ไม่ ก็คือสอบถามคุยกันราคากันได้กับศูนย์ค่ะ เพื่อนก็จะซิ่งซิ่งหน่อย นักบินผู้ชายก็จะซิ่งซิ่งหน่อยโอ้สุดยอดจ้ะพี่น้อง ลงจอดที่สนามแล้วยับไปจักหน้อย สิต่ำกัน นักบินควบคุมการบิน ลงลงลง ตอนอยู่ในสนามนี้มีอยู่ประมาณ600,000กับ700,000จ้ะพี่น้อง สามลำ นี่คือนักบิน นักบินสายแว้น ซิ่ง สองเครื่องนักบินสามอำเภอสามอำเภอปะสามอำเภอมารวมกันสามลำสามลำจ้ะพี่น้อง
เอ้าอันนี้ผู้ได้เปิดปั๊มไว้นี่ฮะอาจารย์เครื่องนี้ปั๊มทำงานอ่ะ
ประมาณนี้นะคะ ทดลองจริงสนามใช้งานจริงของผู้ซื้อ
เวลาพี่ไปบินด้วยกันเนี่ยเวลาพี่เชื่อม บลูทูธแต่พี่ต้องดูบลูทูธด้านหลังพี่อ่ะถูกไหม รหัส
ประมาณนี้นะคะทุกคน
หมุนลำดูเลย
สุดยอด ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง โดรนบิน ชื่อ Easy 3C รุ่น 17 ขนาด 17 ลิตร ถอดแบตนี่คือแบตเตอรี่ของเครื่อง
จุดไหนที่มีต้นไม้ เว้นไว้เลยครับ 5 เมตร 6 เมตร เว้นไว้เลย อย่างที่พี่ทำนี่แหละ มันมีโอกาสเห็นว่ากิ่งไม้พี่ มันบ่ได้ขึ้นตรงแล้วมันมีย่อยย่อยลงมาเห็นไหมครับ แทงเข้ามาเนี่ยครับ มันแทงเข้ามาในหน้าอีก
คุณครูกำลังสอนบิน